ทีนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเริ่มเข้าหน้าทุเรียนแล้ว
ครับ
แล้วก็หลายพื้นที่ทุเรียนก็เริ่มที่จะสุกนะครับ คุณชอบกินทุเรียนพันธุ์หรือทุเรียนบ้าน
ทุเรียนพันธุ์แน่นอนครับ เนื้อเยอะ
แต่เขาบอกว่าทุเรียนบ้านหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยก็เนื้อเยอะไม่แพ้กันนะครับ
อา ครับ
เดี๋ยวพาไปกินกันที่จังหวัดกระบี่นะครับ ทางด้านอบต.สายไทย จังหวัดกระบี่ครับมีการส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองคุณภาพ แล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์พันธุกรรมพืชครับณอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทย อำเภอเมืองกระบี่นะครับ จังหวัดกระบี่ นายราบงาฟ้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทย ได้มีการเปิดงานส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร โดยมีว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์อนันตพงศ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อที่จะต้องการให้ส่งเสริมเกษตรกรครับมีการปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็มีการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร อนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่มีลักษณะดีก็คือยุ่มดีรสชาติหวานอร่อยเนื้อเนียนละเอียดหายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์ให้กับชุมชนนะครับประกอบกับจังหวัดกระบี่เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นจังหวัดที่เออเป็นจังหวัดเล็กๆแต่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวจึงมีความต้องการบริโภคทุเรียนสูงเนื่องจากนักท่องเที่ยวต่างชาติในแถบเอเชียเนี่ยนิยมบริโภคทุเรียนก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองครับ
ครับ ครับ